คุณหมอฟ้ามีคำถาม
ค่ะ
เอ่อเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ มีน้องผู้หญิงถามมาว่าทำไมผู้ชายเนี่ยถึงรีบร้อนในการพัฒนาความสัมพันธ์
ค่ะ
ทั้งทั้งที่เราเองเนี่ยใจเย็นไม่อยากพัฒนาไปไหนให้มันไวมากจนเกินไป แต่ว่าผู้ชายเนี่ยทำไมถึงอยากจะให้มันพัฒนาไปเร็วเหลือเกิน
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
อืม
หมอว่านี้ขึ้นอยู่กับจริตแต่ละคนแล้ว เพราะบางคนชอบอะไรให้ชัดเจนไวๆ
อืมอืมค่ะ
บางคนก็ชอบใช้เวลาค่อยๆคุยกันไปก่อนนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นแค่ ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนจะเป็นอย่างนั้น ผู้ชายบางคนเขาก็ชอบค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเป็นปีๆก็มี
อืม
ส่วนผู้หญิงบางคนที่อยากได้คำตอบทันทีเลยที่แบบ
ค่ะ
เอ๊ะ ตกลงเราคบกันไหม
<chuckles>
ก็มี คือมันเป็นนิสัยหรือว่าจริตของแต่ละคนแล้วแหละ
อ่า
แต่เอาเป็นว่าเราไม่ต้องให้ความต้องการของเขามาเป็นตัวกดดันเราถ้าเรายังไม่พร้อมค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมจะให้คำชัดเจน เอ่อ คำตอบชัดเจนตอนนี้ เราแค่ยังอยากศึกษาไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ต้องรีบร้อนว่าจะเป็นแฟนหรืออะไรเนี่ย
อืม
ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องให้เขากดดันน่ะ เออ เพราะว่าเรายังไม่พร้อมจริงๆ เราต้องเอาความต้องการความพร้อมของตัวเราเป็นหลัก
อืม
เรา แล้วเราก็เป็นผู้หญิง เราก็มีสิทธิ์เลือก นึกออกไหม ซึ่งคุณผู้ชายก็เหมือนกันในทางกลับกันนะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเจอผู้หญิงมากดดันให้แบบ เอ๊ะ ตกลงเราเป็นยังไงกัน เออแต่ถ้าเกิดว่าเราถามตัวเองแล้ว
เพราะเออค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่า เออ คนนี้ไม่ใช่จริงๆ แทนที่เราจะเตะถ่วงซื้อยื้อเวลาไว้อะ คือเหมือนรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่แต่กลัวเหงาหรืออะไรสักอย่าง หาคำตอบให้ตัวเองก่อนอะ ว่าที่เรากำลังอยากศึกษาเขาอยู่แบบค่อยๆไปใจเย็นๆ เพราะเรายังอยากรอดูอะไรอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไป
อืมอืม
แต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าคนนี้ไม่ใช่แน่ๆ เราก็อย่าไปทำลายโอกาสเขา แล้วก็พอเรารู้คำตอบตัวเองว่าคนนี้ไม่ใช่ เราก็ต้องรีบบอกเขาไป เขาจะได้
ค่ะ
move on ไปสู่ไปหาคนที่อาจจะเหมาะสมกับเขาในอนาคตอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเพิ่งคบกันเลยแล้วเรายังไม่พร้อมเรารู้สึกว่าเราอยากศึกษานิสัยใจคอเขามากกว่านี้
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ถ้าเกิดว่าเขารักเราจริงเขาต้องรอเราได้นึกออกไหม
อืม ค่ะ
ไม่ใช่แบบถูกแบบโอ้โหกดดันทุกวันตกลงเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อืม
อาจจะถามเขาตรงๆว่าแบบทำไมจะรีบไปไหน อยากได้ความชัดเจน เออ
<chuckles>
ลองถามเขาก็ได้เพื่อจะได้เข้าใจความต้องการของเขามากขึ้นอืม
ค่ะ
เพราะหมอบอกแล้วทุกคู่เลยอ่ะ ในช่วงการที่เราเพิ่งเริ่มคบกันน่ะ มันเป็นการเรียนรู้ลักษณะนิสัยใจคอทำความรู้จักกันนะคะ
อืม
ว่าความคิดความเชื่อความต้องการลักษณะนิสัยต่างๆเป็นยังไง ซึ่งยิ่งคบกันนานเราเห็นเหตุการณ์ที่เขาได้ เอ่อ เจอบางสิ่งที่มันขัดใจเขาไม่ชอบใจเนี่ย เขาจะมีการแสดงออกอะไรยังไงเนี่ย
อืม
พวกนี้มันต้องใช้เวลาในการศึกษาในการดูนะ
อืมค่ะ
นะคะ